หวานที่สุดในวงการบันเทิง แต้วไฮโซณัย หวานกันแบบไม่รอใครจริงๆ เมื่อนางเอกสาวแต้วณฐพรเดินหน้าโพสต์สวีทกับไฮโซหนุ่มนายประนายพรประภา หลังกลับจากเที่ยวภูเก็ตกับเพื่อนๆ ท่ามกลางดราม่าร้อนโดนวิพากษ์วิจารณ์ที่ใส่ชุดว่ายน้ำ ถึงกับมีประเด็นขู่ร้องฟ้องชาวเน็ตออกมา in love กันแบบฉุดไม่อยู่เลยสำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน แต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับไฮโซหนุ่มนายประนายหลังเพิ่งกลับมาจากเที่ยวภูเก็ตด้วยกัน ล่าสุดแต้วเองได้โพสต์ภาพไปดินเนอร์อันแสนหวานกับนายพร้อมแท็กแคปชั่น เมื่อไหร่จะได้เจอคุณอีก งานนี้ทั้งแคปชั่นและบรรยากาศภาพที่สุดโรแมนติกทำให้แอบคิดไปไกลไม่ได้ว่า นี่เขาไม่ได้เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันใช่ไหมคะ ข่าวบันเทิงที่ฮอตสุดๆตอนนี้เห็นจะได้มีข่าวไหนจะเกินความรักครั้งใหม่ของนางเอกสาวตัวท็อปอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์เพราะตั้งแต่ย่างก้าวเข้าวงการมาเป็นที่รับรู้กันตลอดว่าแต้วนั้นคบหาอยู่กับแฟนหนุ่มนอกวงการต้นอาร์มไลน์สกูลซึ่งผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยขาสั้นคอซอง หรือพูดง่ายๆว่าเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อครั้งเรียนมัธยม โดยสาวแต้วนั้นเป็นเพื่อนกับน้องสาวของต้น ถ้านับนิ้วมือมาก็สิบสี่ปีแล้วมั้ง จนเมื่อแต้วได้เข้าวงการกระทั่งกลายเป็นนางเอกหัวแถวที่โด่งดังสุดๆทั้งคู่ก็ยังคงกระชับความสัมพันธ์ไว้อย่างแน่นเหนียว เป็นความรักที่ถูกเปิดเผยและแฟนละครส่วนใหญ่ก็ยอมรับ รวมทั้งเชียร์ให้รักครั้งนี้เดินทางไปถึงการแต่งงาน แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็กลายเป็นแค่ สิบสี่ ปีแห่งความหลัง เพราะการคบหาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานกว่า สิบ ปีนั้น แน่นอนค่ะ ความวูบวาบในแบบความสัมพันธ์ฉันคนรัก ก็ย่อมมีอันลดน้อยลงกลายเป็นความรู้สึกแบบเพื่อนมากกว่า กลายเป็นว่าถึงคบกันไปก็มองไม่เห็นอนาคตของการใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ภาษาวัยรุ่นอาจจะเรียกต่างคนต่างหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ เอาจริงๆความสัมพันธ์ระหว่างแต้วกับต้นถูกจับตาและเป็นข่าวมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ว่าเขาทั้งคู่นั้นจะไปต่อด้วยกันไม่ได้ แต่ทั้งคู่ก็พยายามออกมาแก้ต่าง ทั้งด้วยคำพูดทั้งด้วยการลงภาพคู่เพื่อลบกระแสข่าวดังกล่าว พร้อมเป็นการยืนยันว่าอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ก็ยังคงเดิม จนกระทั่งเดือนเมษายนที่ผ่านมาทางด้านฝ่ายแต้วเอง ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนว่ายุติความสัมพันธ์ฉันคนรักกับต้นเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางการจับตามองว่าจบรักครั้งเก่า เพื่อเริ่มต้นรักครั้งใหม่หรืออย่างไร แต่ที่แน่นอนที่สุดก็หนีไม่พ้นการคาดเดาไปต่างๆนานา ล่าสุด อินสตาแกรมแฟนคลับได้เปิดเผยภาพของนางเอกสาวแต้วที่ได้ถ่ายรูปเซลฟี่ร่วมเฟรมพร้อมหน้าพร้อมตากับคุณพ่อคุณแม่ของแฟนหนุ่มไฮโซณัยประนาย ซึ่งเป็นภาพที่ดูแล้วน่ารักอบอุ่นมากๆ ที่ใครเห็นแล้วต้องยิ้มตามกันเลย ยังไงเราก็ต้องมารอติดตามนะคะ ว่าสาวแต้วกับไฮโซณัยนะจะลงเอยกันอีกทีตอนไหน